ผมว่าใครที่ทันช่วงยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยต้องคุ้นเคยกับเสียงนี้อย่างแน่นอนนะครับ เสียง โอ โอ จาก ICQ ซึ่งมันอาจจะเป็นแอปแชทแรกๆของใครหลายๆคนในยุคนั้นนะครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กัน มันไม่มี WhatsApp ไม่มี Skype ไม่มี Telegram แอปพวกนี้มันยังไม่เกิดนะครับ แม้แต่ไอเดียก็ยังไม่มีเลย ตอนนั้น Pavel Durov คนที่สร้าง Telegram เพิ่งจะอายุ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้น World Wide Web เพิ่งจะเริ่มเข้ามาในชีวิตเรานะครับ การนั่งแต่งฟอนต์บนเว็บไซต์ของตัวเอง คือสิ่งที่ล้ำหน้าที่สุดแล้วในยุคนั้น มันเหมือนกับยุคที่มนุษย์เพิ่งจุดไฟได้สำเร็จนะครับ มันสร้างความตื่นเต้น ความอยากรู้อยากเห็นให้กับคนรอบข้าง และทันใดนั้นเนี่ย มันก็มีเสียง โอ๊ะโอ นี้เข้ามานะครับ มันคือเสียงสำหรับคนยุค เก้าสิบ นะครับ คือเสียงในตำนาน พอเสียงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่ามันมีข้อความเข้า และไอ้เจ้าดอกไม้สีเขียวเล็กๆที่เด้งขึ้นมาบนจอ มันคือสิ่งที่ล้ำค่ามากๆในยุคนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของ ICQ กันนะครับ ต้องบอกว่า ICQ คือปรากฏการณ์ที่แท้จริงของโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ประกอบไปด้วยการผงาดขึ้นอย่างรวดเร็ว และการล่มสลายที่เจ็บปวด คำถามคือใครเป็นคนเริ่มการปฏิวัติการสื่อสารครั้งนี้นะครับ และทำไมสุดท้าย ICQ ถึงตายจากไปมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนหาคำตอบกันไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าเรามาย้อนฟังเรื่องราวของ ICQ กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องมันเริ่มที่เมืองเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ กลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีโปรแกรมเมอร์หนุ่มคนหนึ่งชื่อ Yair Goldfinger เขากับเพื่อนอีกสามคนทำงานอยู่ที่บริษัทที่มีชื่อว่า ซี พี เอ บริษัทนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับเครื่องมือ ทรี ดี Graphic สำหรับอินเทอร์เน็ต แต่ทำไปทำมาเนี่ยก็ดันมีความเห็นไม่ตรงกับฝ่ายบริหาร ผลก็คือโดนไล่ออกยกทีมทั้งสี่คนนะครับ แต่แทนที่จะไปหางานใหม่พวกเขาไม่ยอมแพ้ และตัดสินใจสร้างผลิตภัณฑ์ออนไลน์ของตัวเอง สตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Mirabilis ก็เลยเกิดขึ้น พวกเขาใช้เวลาแค่ไม่ถึงสองเดือน พัฒนาแอปส่งข้อความง่ายๆตัวหนึ่งขึ้นมา แต่ก็ต้องบอกว่าปัญหาคลาสสิกของสตาร์ทอัพในยุคนั้นมันก็ตามมานะครับ ก็คือเรื่องของเงินทุนนั่นเอง ณ จุดนี้เองที่มีผู้ใหญ่ใจดีก้าวเข้ามานะครับ เขาคือยอสซี่วาร์ดี้ ยอสซี่วาร์ดี้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ เขาคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งอิสราเอลเคมีคอล และที่สำคัญเขาเป็นพ่อของหนึ่งในสี่คนนั้น เขาชอบไอเดียของลูกชายเลยให้เงินทุนมาหลายแสนดอลลาร์ พวกเขาย้ายไปตั้งออฟฟิศในอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่ซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย คำถามคือทำไมต้องไปไกลถึงอเมริกานะครับ ก็ต้องบอกว่าเพราะยุคนั้นค่าอินเทอร์เน็ตที่อเมริกาถูกกว่าที่อิสราเอล และชื่อที่พวกเขาเลือกใช้ก็คือ ICQ ซึ่งมันมาจากการเล่นคำของวลีที่ว่า I seek you หรือฉันตามหาคุณนะครับ คำถามที่น่าสนใจนะครับ แล้ว ICQ ตอนนั้นมันใหม่ยังไง ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ผู้ใช้สามารถส่งข้อความไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องได้แบบทันทีนะครับ ก็คือรูปแบบของ Instant Messaging ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยในยุคที่ผู้คนยังคุยกันผ่านฟอรัมหรือ Text Chat ที่ยุ่งยาก ต้องบอกว่านี่คือการปฏิวัตินะครับ ICQ ทำให้การสื่อสารออนไลน์กลายเป็นเรื่องง่าย ง่ายจนใครๆก็ใช้ได้ เมื่อเราสมัครเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า Unique ไอ ดี Number หรือ UIN มันคือตัวเลขเฉพาะตัวของเรานะครับ และไอ้เจ้า UIN นี่แหละนะครับ ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานะ มันเหมือนกับการมีป้ายทะเบียนรถเลขสวย ใครที่มี UIN เลขสั้นๆ แค่ ห้า หลัก ถือว่าเท่มากๆนะครับ มันบ่งบอกว่าคนคนนั้นคือคนยุคแรกเป็นกลุ่ม Early Adopter เลยก็ว่าได้ มีการซื้อขายเลขสวยๆกัน บางครั้งก็มีการขโมยบัญชีนะครับ แค่เพื่อจะเอาเลข UIN เท่านั้น อีกหนึ่งความเจ๋งก็คือโลโก้ดอกเดซี่สีเขียว กลีบของมันจะเปลี่ยนสีเพื่อบอกสถานะของเราไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ away หรือ do not disturb และที่สำคัญที่สุดก็คือมันฟรีนะครับ แถมยังทำงานได้ดี แม้บนโมเด็มอินเทอร์เน็ตที่ช้าเต่าคลานมากๆในยุคนั้นนะครับ หลังจากนั้นผลคือโปรเจกต์นี้มันดังระเบิดทันทีนะครับ ในสัปดาห์แรก ICQ ถูกดาวน์โหลดไป สามหมื่น ครั้ง ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูน้อยในปัจจุบันนะครับ แต่ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นี่คือตัวเลขมหาศาลมากๆ มันคือการตลาดแบบปากต่อปากที่ทรงพลังที่สุด ใครที่เพิ่งได้ ICQ ก็จะรีบชวนเพื่อน ชวนครอบครัวมาเล่นด้วยกัน แค่ไม่กี่เดือนฐานผู้ใช้ก็เติบโตแบบก้าวกระโดด เพียง หก เดือนหลังเปิดตัว ICQ มีผู้ใช้งานทะลุ หนึ่ง ล้านคน ตัดภาพมาที่เดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ตอนนั้นเหล่าผู้ก่อตั้งได้ตัดสินใจขายบริษัท บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในยุคนั้นเนี่ยต่างต่อแถวกันเข้ามาขอซื้อ และผู้ที่ชนะดีลนี้ก็คืออเมริกันออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เอ โอ แอล นั่นเอง ก็ต้องบอกว่า เอ โอ แอล ในตอนนั้นเนี่ยมีแอปแชทของตัวเองอยู่แล้วที่ชื่อว่า เอ ไอ เอ็ม แต่พวกเขารู้นะครับว่า ICQ คือคู่แข่งที่น่ากลัว เป็นคู่แข่งระดับโลกที่โตเร็วมากๆ เอ โอ แอล ยอมจ่ายเงินถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ บวกกับโบนัสพิเศษตามมาอีก ทำให้ดีลนี้เนี่ยมีมูลค่ารวมสูงถึง สี่ร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งนี่คือดีลในตำนานนะครับ เพราะว่ามันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการสายเทคทั้งยุค มันพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้แต่เด็กนักศึกษาก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่บริษัทยักษ์ใหญ่ยอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อมันได้ พอ เอ โอ แอล ได้ ICQ ไปอยู่ในมือ สิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือการติดโฆษณานะครับ เราบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ พวกเขาต้องเริ่มถอนทุนคืน และ เอ โอ แอล ก็ผลักดัน ICQ ไปทั่วโลกจริงๆ ภายในปี สองพันเอ็ด จำนวนบัญชี ICQ ที่ลงทะเบียนพุ่งทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบัญชี มันกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกนะครับ แต่ในช่วงเวลาที่ ICQ อยู่จุดสูงสุดนี่เองนะครับ ปัญหาในอนาคตมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ อย่างแรกเลยก็คือคู่แข่งผุดขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ Microsoft ก็มี เอ็ม เอส เอ็น Messenger Yahoo ก็มี Yahoo Messenger แต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือคู่แข่งภายในบ้านนะครับ เอ โอ แอล ดันมี เอ ไอ เอ็ม ซึ่งเป็นแอปแชทที่ดังมากในอเมริกา กลายเป็นว่า ICQ ต้องมาแข่งขันกับ เอ ไอ เอ็ม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือ เอ โอ แอล เหมือนกัน มีข่าวลือว่าทีมพัฒนาของทั้งสองแอปนี้เนี่ยแข่งขันกันเองอย่างเปิดเผย และอย่างที่สองนะครับ ตอนนั้นโลกมันเปลี่ยนเร็วมากๆ ในช่วงปี สองพันเอ็ด เกิดวิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม การลงทุนในบริษัทอินเทอร์เน็ตดิ่งลงเหว เอ โอ แอล เองก็กำลังลำบากนะครับ พวกเขาไม่สามารถโฟกัสกับการพัฒนา ICQ ได้แบบเต็มที่ แถมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงก็เริ่มเข้ามานะครับ และโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกๆก็เริ่มเกิด คนรุ่นใหม่เริ่มมองว่า ICQ มันเก่า มันไม่น่าตื่นเต้นเหมือนเดิม ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่คือจุดที่ เอ โอ แอล ตัดสินใจพลาดนะครับ เอ โอ แอล เลือกที่จะทุ่มเทให้กับ เอ ไอ เอ็ม ที่ทำตลาดในอเมริกาเป็นหลัก ในขณะที่ ICQ เนี่ยแข็งแกร่งทั้งในยุโรป เอเชีย และทั่วโลก กลับถูกปล่อยให้การพัฒนาช้าลง ICQ เนี่ยโปรแกรมมันเริ่มบวมนะครับ จากโปรแกรมที่เคยเรียบง่าย มันกลับถูกยัดเยียดฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นเข้ามามากมาย ทั้งเกม ทั้งห้องแชทที่ไม่มีคนใช้ ทำให้โปรแกรมมันหนักและช้าลงเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงก็คือการมาของ Skype ในปี สองพันสาม Skype ทำในสิ่งที่ ICQ ทำไม่ได้นั่นก็คือการโทรฟรีผ่านอินเทอร์เน็ต แถมยังแชทได้เหมือนกันอีกด้วยนะครับ ICQ ที่เคยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ตอนนี้ไม่มีอะไรไปสู้เลย ปี สองพันห้า ICQ ฉลองผู้ใช้งานครบ ห้าร้อย ล้านคนนะครับ โอ้โห มันเป็นตัวเลขที่ฟังดูยิ่งใหญ่มากๆ แต่มันก็เป็นชัยชนะที่น่ากังขา เพราะในความเป็นจริง ICQ มันลบบัญชีไม่ได้นะครับ ใน ห้าร้อย ล้านบัญชีนั้นเนี่ยมีบัญชีร้างอยู่เต็มไปหมด คนที่เลิกเล่นไปแล้ว แต่บัญชีก็ยังค้างอยู่ในระบบ และแล้วจุดตายที่แท้จริงก็มาถึงนะครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเอง ในช่วงปี สองพันเก้า หรือปี สองพันสิบ แอปอย่าง WhatsApp และ Viber เริ่มได้รับความนิยม คำถามคือนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแอปพวกนี้คืออะไรนะครับ นั่นก็คือการใช้เบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ แทน ไอ ดี มันคือการดึงรายชื่อเพื่อนทั้งสมุดโทรศัพท์มาอยู่ในแอปทันที ในวินาทีนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเลข UIN ที่เคยเป็นจุดแข็งและเป็นสัญลักษณ์ของ ICQ ก็กลายเป็นภาระและจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดทันทีนะครับ ทำไมเราต้องไปจำตัวเลขสุ่มๆของเพื่อนเพื่อแอปแอปเดียว ในเมื่อจำแค่เบอร์โทรก็หาเพื่อนเจอได้ทุกที่บนโซเชียลมีเดียแล้ว ICQ ก็พยายามปรับตัวนะครับ พวกเขาออกเวอร์ชันมือถือในปี สองพันเก้า แต่มันก็สายเกินไปแล้วนะครับ และฟีเจอร์ที่ออกมาตอนแรกก็ตามหลังคู่แข่งอยู่หลายขุม ถึงแม้ว่า ICQ กำลังจะตายนะครับ แต่มันก็ยังทำเงินได้ ในปี สองพันเก้า รายได้ของ ICQ ยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมาจากโฆษณา แต่ เอ โอ แอล พวกเขาไม่เอาแล้วนะครับ พวกเขาตัดสินใจขายทิ้งสินทรัพย์ที่กำลังเสื่อมค่านี้ ในปี สองพันสิบ ICQ ได้เจ้าของใหม่ นั่นก็คือบริษัทลงทุนสัญชาติรัสเซียอย่าง Digital Sky Technology ซึ่งต่อมาก็กลายร่างเป็น Mail.ru Group หรือ วี เค Group ในปัจจุบันนั่นเอง ราคาที่ซื้อไปในตอนนั้นนะครับ หนึ่ง ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของที่ เอ โอ แอล เคยจ่ายไปเมื่อ สิบสอง ปีก่อน คำถามคือพอมาอยู่กับเจ้าของใหม่ชาวรัสเซียเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะครับ คำตอบที่ชัดเจนก็คือไม่เลยนะครับ พวกเขาพยายามแล้วนะครับ พยายามชุบชีวิตมันขึ้นมา Mail.ru พยายามอัปเดตแอปเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ปี สองพันสิบเอ็ด เพิ่มการโทรด้วยเสียง ปี สองพันสิบสี่ เพิ่มวิดีโอแชท ปี สองพันสิบเจ็ด เพิ่มการโทรแบบกลุ่ม แต่ปัญหาเดิมก็กลับมานะครับ สิ่งที่ใหม่สำหรับ ICQ มันเก่ามากสำหรับโลกอินเทอร์เน็ตแล้ว มันคือการวิ่งไล่ตามคู่แข่ง คุณภาพเสียง คุณภาพวิดีโอก็งั้นๆ แถมการตลาดก็ไม่ทำนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันอัปเดตไปแล้วแค่ไหนนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ผู้ใช้งานรายเดือนทั่วโลกลดเหลือแค่ สิบเอ็ด ล้านคน ในขณะที่ WhatsApp กับ Telegram กำลังครองโลกมีผู้ใช้เป็นพันล้านคน ความพยายามเฮือกสุดท้ายเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ช่วงที่โควิดระบาด และการสื่อสารออนไลน์มันบูมสุดๆ พวกเขาทำการรีแบรนด์ครั้งใหญ่นะครับ ในชื่อ ICQ New เพิ่มฟีเจอร์ถอดเสียงข้อความเพิ่ม เอ อาร์ Mask สำหรับวิดีโอคอล มันน่าจะเป็นสวรรค์สำหรับคน work from home แต่ Zoom เอาไปกินหมดแล้วนะครับ ในช่วงที่ Zoom กลายเป็นแอปสามัญประจำเครื่อง ICQ New ก็ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป ตัวเลขในรัสเซียซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายเหลือผู้ใช้แค่ สี่แสน กว่าคนเทียบกับ WhatsApp ที่มี สองพัน ล้าน สุดท้าย Mail.ru หรือ วี เค ก็ตัดสินใจโฟกัสกับบริการของตัวเองนั่นก็คือ วี เค Messenger ICQ หายไปจาก App Store และ Google Play และแล้วในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ICQ ก็ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ ปิดบริการถาวร ปิดฉาก ยี่สิบแปด ปีของยุคสมัย ICQ ได้จากไปทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำของผู้ใช้หลายล้านคน แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของ ICQ เนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ เพราะ ICQ กลับเป็นโปรแกรมที่อายุยืนที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งในยุคเดียวกัน เอ ไอ เอ็ม ของ เอ โอ แอล ปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด เอ็ม เอส เอ็น Messenger ของ Microsoft ปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ Yahoo Messenger ปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ICQ อยู่รอดนานกว่าพวกเขา หกถึงสิบ ปี แต่ สิบ ปีสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับการตายอย่างช้าๆมากกว่า ICQ ใช้ชีวิตอย่างสดใส จากการเป็นนักนวัตกรรม เป็นผู้บุกเบิกที่เปลี่ยนวิธีการสื่อสารออนไลน์ของเราไปตลอดกาล ไปสู่การเป็นคนแก่ที่ค่อยๆจางหายไปและไม่มีใครต้องการในท้ายที่สุด เรื่องนี้มันสอนอะไรนะครับ ICQ คือบทเรียนที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าโลกเทคโนโลยีมันเร็วแค่ไหน มันสอนว่าความเร็วและความยืดหยุ่นในการปรับตัว คือสิ่งสำคัญที่สุด มันคือบทเรียนที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องจำไว้นะครับว่าชื่อเสียงและความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ไม่นาน คุณไม่สามารถชะล่าใจได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว แม้ว่าคุณจะเป็นที่หนึ่งในวันนี้ คุณต้องคอยถามตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าตอนนี้เราคือผู้กำหนดเทรนด์หรือเรากำลังวิ่งไล่ตามคนอื่นอยู่ เพราะถ้าคุณตื่นขึ้นมาสายเกินไป เมื่อทุกอย่างมันจบลง คู่แข่งของคุณก็จะนำหน้าคุณไปไกลแล้ว และสิ่งเดียวที่คุณจะเหลือก็คือการนั่งปาดน้ำตาให้กับโปรเจกต์ที่เคยประสบความสำเร็จเท่านั้นเอง สำหรับเรื่องราวของ ICQ ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Wikipedia TechCrunch Y Artenica และ The Verge สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ